คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีภาพรวมไปถึงเนื้อหาที่รุนแรง อาจมีคำหยาบบ้างเป็นบางครั้ง หากเนื้อหาภายในคลิปนี้ผิดพลาดหรือตกหล่นส่วนไหนไปต้องขออภัยด้วย ขอให้ประชาชนของ Imperium โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ส่วนซีนอตและคนนอกรีตโปรดระมัดระวังในการรับชม
สวัสดีครับทุกท่าน ในคลิปที่ผ่านมา ผมได้เล่าถึง Space Marine กันไปเยอะแล้ว เพราะงั้นในครั้งนี้ ผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับ Chaos Space Marine Warband ย่อยๆ ที่มีความน่าสนใจกันบ้าง โดยที่จะมี Warband ไหนนั้นมารับฟังกันได้เลยครับ ณ มิติวาร์ป สถานที่ที่เต็มไปด้วยความโกลาหล ความชั่วร้าย ความตาย ไร้ซึ่งกาลเวลา ต่างเต็มไปด้วยกองกำลัง Chaos Space Marine มากมายจากหลากหลาย Warband กำลังสุมกำลังพลกันอยู่ที่นี่ บางกองทัพก็เอกเทศตัวเอง ไปอยู่ณขอบจักรวาลอันห่างไกล บางกองทัพก็ยึดดวงดาวไว้เป็นฐานของตัวเอง แต่ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ก็ล้วนมีเป้าหมายเดียวกัน นั่นคือการทำลาย กัดกิน ทำสิ่งต่างๆที่สามารถสนองความต้องการอันวิปริตบิดเบี้ยวของตัวเอง และบูชาเทพ Chaos ที่พวกเขานับถือ เรามาเริ่มกับ Warband แรกกันดีกว่า Forest Host Forest Host เป็น Chaos Space Marine Warband ที่ในอดีตเคยเป็น Space Marine Chapter นามว่า Shining Blade มาก่อน แถมยังมีชื่อเสียงมากพอๆกับ Red Scorpion Space Marine Chapter และยังมี gene seed ที่ค่อนข้างบริสุทธิ์มากๆอีกด้วย แต่ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าพวกเขาได้สืบทอด gene seed มาจาก Primarch คนไหนกันแน่ ทว่าเมื่อเวลาในการทำงานของพวกเขาได้ผ่านไปหลายครั้งหลายครา เหล่า Shining Blade กลับหลงระเริงไปกับความภาคภูมิใจ ความไร้ที่ติของตนเอง จนถูกเสน่ห์ครอบงำในที่สุด พวกเขาทรยศต่อ Imperium ไล่ฆ่ากำจัดใครก็ตามที่ตนรู้สึกว่าช่างไม่ perfect เอาซะเลย และหลังจากนั้นก็ได้ผันตัวเอง กลายเป็นกองทัพ Forest Host Chaos Space Marine Warband ที่นิยามตนเองไว้ว่าต้อง perfect ในทุกๆการกระทำ รวมไปถึงรูปลักษณ์หน้าตาของตนเองด้วย มีหลายครั้งที่เหล่า Forest Host เลือกโจมตียานลาดตระเวนของ Imperium และพยายามกำจัดเหล่า Space Marine Chapter ต่างๆ ที่พวกเขาได้เข้าปะทะให้สิ้นให้สิ้นทั้ง Chapter แต่เป้าหมายที่พวกเขาต้องการมากที่สุดก็คือ gene seed ของเหล่า Red Scorpion เนื่องจาก gene seed ของพวกเขานั้นมีความบริสุทธิ์เป็นอย่างมาก มันจึงเป็นที่หมายปองต่อกองทัพของ Forest Host จุดเด่นของพวกเขาก็คือฝีมือการใช้ดาบที่แม่นยำ ทุกท่วงท่าการตวัดดาบหรือสังหารจะต้องมีความสวยงามซ่อนอยู่ในนั้นเสมอ ตามสไตล์ของผู้ที่นับถือเทพสราเนต หากนำมาเทียบกันแล้ว Forest Host เป็น Chaos Space Marine ที่มีความอันตรายเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เคยมีอยู่ครั้งหนึ่ง เหล่า Forest Host ได้บุกโจมตีดาวอาณานิคมของ Imperium ดวงหนึ่ง จนผู้ว่าการดวงดาวได้ขอยอมจำนนเพื่อรักษาชีวิตของตนไว้ ซึ่งในระหว่างนั้น Chaos Space Marine ในกองทัพ ก็ได้รวบรวมประชากรบนดาวที่ยังเหลือรอด เพื่อทำการคัดกรองกันอย่างสนุกสนาน ใครที่มีรูปลักษณ์หน้าตาดี หุ่นดี perfect ตรงตามหลักของ Warband ก็รอดไป เผลอๆอาจจะโดนชักชวนให้เข้าร่วมกับ Chaos ด้วย ส่วนประชาชนคนใดที่ดูไม่ถูกต้องตามหลักของ Warband ถ้าไม่ถูกฆ่าทิ้งเสียตอนนั้น ก็ถูกนำไปเป็นทาสเพื่อสนองตัณหาอันวิปริตของตัวเอง ตามประสาผู้นับถือเทพ Chaos สราเนต แต่ว่าองค์จักรพรรดิยังคงคุ้มครองดาวดวงนี้ เมื่อจู่ๆกองทัพฉลามคลั่งแห่ง Imperium อย่างคาชาโลดอน Space Marine Chapter บุกโจมตีแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ไล่ฆ่า Forest Host ไปมากมาย จนพวกมันต้องถอนกำลังออกจากระบบดาวไป ส่วนผู้ว่าการดวงดาวก็ถูกตัดสินโทษประหารจากคาชาโลดอนอยู่ดี เนื่องจากการยอมจำนนให้กับศัตรูเป็นสิ่งที่ขี้ขลาด และไม่อาจไว้ใจได้อีกต่อไป Brotherhood of Darkness เหล่า Brotherhood of Darkness เป็น Chaos Space Marine Warband ที่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็น Warband แยกย่อยมาจาก Legion ใด หรือสืบทอด gene seed มาจาก Primarch คนไหน แต่มีการรายงานถึงการร่วมมือกันระหว่าง Brotherhood of Darkness และ Night Lord Traitor Legion อยู่บ่อยครั้ง และยิ่งน่าสงสัยขึ้นไปอีก เมื่อทางการของ Imperium ได้สังเกตถึงตราสัญลักษณ์ของ Warband ที่มีความคล้ายคลึงกับ Night Lord เป็นอย่างมาก และเมื่อขุดข้อมูลลึกลงไปอีก ก็ต้องพบกับความจริงที่ว่าเหล่า Brotherhood of Darkness นั้น เคยปรากฏตัวตั้งแต่สมัยหลังจบสิ้นสงคราม The Horus Heresy ไปแล้ว และยังพบอีกว่าพวกเขาเคยร่วมมือกับอาแซกอาลิมานแห่ง Thousand Sons Traitor Legion ในการเข้าทำลายสถานีจุดเปิดสัญญาณของ Imperium พร้อมกับสังหารทุกคนที่อยู่ที่นั่น ครั้งหนึ่งในปีที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด ของศตวรรษที่ สามสิบสาม เหล่า Brotherhood of Darkness ร่วมมือกับ Night Lord ทำการบุกปิดล้อมดวงดาวอันไซรา บ้านเกิดของเหล่า Angel Sanguine Space Marine Chapter โดยที่มีเป้าหมายคือการพยายามจะเข้ายึดดวงดาวและกำจัด Space Marine ให้สิ้น ศึกในครั้งนี้กินเวลายาวนานอยู่หลายสัปดาห์ การปิดล้อมอันไซรายังคงดำเนินไปอย่างดุเดือด โดยการร่วมมือกันของทั้งสอง Warband Brotherhood of Darkness และ Night Lord สามารถสร้างความเสียหายให้กับ Angel Sanguine ได้อย่างมาก พวกเขาถูกรุกคืบอย่างหนัก จนกองกำลังประจำภาคพื้นดินต้องไปปักหลักปักหลักสู้อยู่ที่ป้อมปราการ ส่วนสถานการณ์ที่นอกวงโคจร Night Lord ได้ส่งกำลังพลมากมายไปก่อวินาศกรรมบนยานของข้าศึก ทำให้กองยานของเหล่า Angel Sanguine บางลำสามารถป้องกันการลอบโจมตีนี้ได้ ในขณะที่บางลำก็ถูกยึดไปแล้ว ผลสุดท้าย Angel Sanguine ต้องยอมเสียสละกองยานบางส่วนไปเพื่อเป็นไม้ต่อให้กับ Death Company ที่กำลังบุกโจมตียานเรือธงของ Brotherhood of Darkness จนเสียหายอย่างหนัก แต่ไม่ใช่แค่กองยานของพวกเขาเท่านั้น กองยานของ Night Lord ก็เสียหายไปหลายลำด้วยเช่นกัน เนื่องจากการยิงปะทะเป็นเวลานาน เหล่า Death Company หมดทั้ง chapter จำนวน สามร้อย นายที่กำลังคลุ้มคลั่ง ได้ไล่สังหารทุกสิ่งทุกอย่างบนยานของข้าศึกจนหมดสิ้น บีบบังคับให้เหล่า Brotherhood of Darkness ที่กำลังลุกคืบอยู่บนภาคพื้นดินต้องกลับมาคุ้มกัน เป็นเหตุทำให้ฝ่ายของ Chaos จำใจต้องถอนกำลังออกจากระบบดาวไปเนื่องจากปัจจัยด้านกำลังพลที่กำลังลดลงเรื่อยๆ ทำให้ไม่สามารถยื้อศึกในครั้งนี้ไปได้นานมากกว่านี้แล้ว The Purge The Purge พวกเขาเป็น Chaos Space Marine Warband ที่ข้อมูลเบื้องลึกนั้นยังคงเป็นปริศนา The Purge นับถือเทพ Chaos แห่งโรคระบาดและความตายอย่างเนอร์เกิล พวกเขามีความเชื่อว่าในจักรวาลที่เต็มไปด้วยสงครามและความโกลาหลแห่งนี้ มีเพียงความตายเท่านั้นที่เป็นอนันต์ มันเลยทำให้พวกเขาทำสงครามอย่างไม่หยุดหย่อน เพื่อแจกจ่ายความตายให้กับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดในจักรวาลโดยโรคระบาดแห่งพ่อปู่เนอร์เกิล และอีกสารพัดวิธีที่พวกเขาจะคิดได้ มีหลายครั้งที่พวกเขาเลือกจะใช้อาวุธเคมีที่รุนแรง บวกกับโรคระบาดของเนอร์เกิลที่พวกเขานั้นได้สวดขอพรไว้ก่อนหน้านี้ เหล่า The Purge รู้ตัวเองดีว่ากองกำลังของพวกเขานั้นมีจำนวนที่น้อยมากหากเทียบกับกองกำลังอื่นๆของ Chaos พวกเขาเลยมักจะสวดขอพรพ่อปู่เนอร์เกิล ขอให้เกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ขึ้นอยู่เสมอๆเพื่อเป็นการแก้ปัญหาซะเลย แหมง่ายดีนะ ส่วนวีรกรรมของพวกเขา The Purge ไม่ได้มีวีรกรรมที่โดดเด่นมากนัก เพราะส่วนใหญ่แล้วพวกเขามักจะไปร่วมทำสงครามกับ Chaos Space Marine Warband อื่นๆอยู่ค่อนข้างบ่อย แต่ก็มีอยู่บ้าง อย่างเช่นในครั้งหนึ่ง ในปีที่ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด ของศตวรรษที่ สามสิบแปด The Purge เคยใช้ซากยานขนาดมหึมาอย่าง Space Hulk ทำการพุ่งชนดวงดาวที่มีชื่อว่า เบเลกัวเทอร์เทีย ส่งผลทำให้ประชากรบนดาวล้มตายจนเกือบหมด ส่วนประชากรที่ยังเหลือรอดก็ต้องอาศัยอยู่ในบังเกอร์ใต้ดินเนื่องจากชั้นบรรยากาศของดาวถูกเผาไหม้ไปแล้วเรียบร้อย ทำให้ไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่เหนือพื้นดินได้อีกต่อไป เท่านั้นยังคงไม่สาแก่ใจ เหล่า The Purge ยังเดินหน้าเต็มกำลังเพื่อกวาดล้างทุกสิ่งมีชีวิตที่ยังเหลือรอดอยู่ แต่โชคยังดีที่ Space Marine จาก Fire Lord Space Marine Chapter สามารถจับสัญญาณขอความช่วยเหลืออันเบาบางจากดวงดาวดวงนี้ได้ Drop Pod ของเหล่า Fire Lord ได้พุ่งผ่านชั้นบรรยากาศพร้อมกับยาน Thunderhawk ที่กำลังบินลงมาสู่พื้นดาว เมื่อ The Purge เห็นดังนั้นจึงจงใจล่าถอยกลับเข้าในยาน Space Hulk Space Marine ผู้สวมเกราะ Centurion จาก Fire Lord พยายามเจาะผิวชั้นนอกของ Space Hulk จนสามารถเปิดทางเข้าไปด้านในได้ ส่วนเหล่า The Purge ที่รอต้อนรับพวกเขาอยู่แล้ว ก็พุ่งเข้าใส่พวกเขาทันทีอย่างไม่รีรอ ทำให้เกิดการตะลุมบอนขึ้นระหว่างทั้งสองกองทัพภายในซากยาน Space Hulk ผลก็คือ Fire Lord Space Marine Chapter ได้สูญเสียกำลังพลไปเป็นจำนวนมาก แต่ก็แลกมากับการที่พวกเขาสามารถสังหารโดลูเทคผู้เป็น Chaos Lord แห่ง The Purge ได้ ทำให้สถานการณ์ของ The Purge ค่อนข้างย่ำแย่ ส่งผลให้กองทัพของ The Purge ที่ไร้ซึ่งผู้นำจำใจต้องถอยทัพและสามารถหนีไปได้ Bleak Brotherhood Bleak Brotherhood เป็น Chaos Space Marine Warband ที่มีข้อมูลเบื้องลึกน้อยมาก น้อยที่สุดแล้วจากทั้งหมดที่ผมได้หยิบนำมาเล่า ไม่รู้เลยว่าพวกเขามีที่มาจากไหน Chaos Lord ของพวกเขาคือใคร หรือแม้แต่เทพ Chaos ที่พวกเขาบูชานั้นคือเทพตนไหนกันแน่ ในบันทึกของ Imperium แทบจะไม่มีเรื่องราวเบื้องลึกของพวกเขาถูกบันทึกเอาไว้เลย มีเพียงแค่การกล่าวถึงพวกเขาตอนที่แยกตัวมาจาก Warp Ghost Chaos Space Marine Warband เพียงแค่นั้น ส่วนบันทึกเกี่ยวกับการทำสงครามของพวกเขานั้นก็มีน้อยนิดไม่ต่างกัน ในสงคราม Black Crusade ครั้งที่ สิบสาม ได้มีการพบเห็นเหล่า Bleak Brotherhood ได้เข้าร่วมในการรบด้วย จุดเด่นของพวกเขาก็คือเมื่อใดก็ตามที่กองทัพ Bleak Brotherhood ได้ออกมาจากมิติวาร์ป ชุดเกราะของพวกเขาจะมีเปลวไฟสีเขียวส่องประกายขึ้นมา เชื่อกันว่ามันคือเปลวไฟพลังจิต ที่ถูกทำให้บิดเบี้ยวด้วยพลังของ Chaos ในปีที่ เจ็ดร้อยสิบสอง ของสหัสวรรษที่ สี่สิบเอ็ด เหล่า Bleak Brotherhood มีแผนที่จะทำลายคริสตัลซิตี้ เมืองหลวงแห่งดาวแมกเดลอน โดยใช้พลังอันดำมืดจากปีศาจในมิติวาร์ปที่พวกเขาเพิ่งได้รับมา แผนการนี้ได้ไปถึงหูของวูฟลอร์สและหน้าแบ็กเมน ทำให้หมาป่าแห่งฟินริสได้นำกองทัพมากมายมหาศาลเพื่อมาปกป้องดวงดาวแห่งนี้ ทั้งสองกองทัพเข้าปะทะกันอย่างดุเดือด สถานการณ์ดูเหมือนจะเข้าข้างฝั่ง Bleak Brotherhood เป็นอย่างมาก เพราะมีการเกิดประตูวาร์ปมากมายได้เกิดขึ้น พร้อมกับฝูง demon จำนวนมหาศาลที่ออกมาช่วยรบในศึกครั้งนี้ ทุกอย่างเหมือนจะไปด้วยดี จนกระทั่ง เสียงหอนคำรามจากแลกหน้าแบ็กเมนได้ดังกึกก้องทั่วสนามรบ เขาบุกมายังแนวหน้าพร้อมกับฟาดฟันเหล่า Demon จนตายเกลื่อน เหล่า Space Wolf ที่ได้เห็น Wolf Lord ของตนบุกโจมตีก็เกิดการฮึกเหิมขึ้นมา ทำให้สถานการณ์ของ Chaos ย่ำแย่ลงอย่างมาก ถึงแม้เหล่า Bleak Brotherhood จะสามารถทำลายเมืองหลวงมาได้แค่บางส่วน แต่ด้วยฝีมือการนำทัพของแลกหน้า บวกกับลูกบ้าของ Space Wolf ก็ได้ทำให้แผนการของ Bleak Brotherhood ต้องล้มเหลวไม่เป็นท่า เหล่า Bleak Brotherhood เมื่อเห็นว่าทุกอย่างล้มเหลว จึงได้รีบถอนกำลังออกจากระบบดาวจนสามารถหนีไปได้ ถึงแม้จะต้องเจออุปสรรคมากมายที่ Space Wolf นั้นไม่ยอมปล่อยพวกเขาไปง่ายๆ แหมสมแล้วที่เป็น Space Wolf นะ เมื่อหนีรอดมาได้ พวกเขาได้รอโอกาสที่จะแก้แค้นพวก Space Wolf โดยเฉพาะกับแลกหน้าแบ็กเมน ที่พวกเขานั้นได้หมายหัวพวกหลอดตนนี้ไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Chaos Space Marine Warband ที่น่าสนใจทั้ง สี่ Warband ที่ผมได้หยิบนำมาเล่าให้ท่านได้ฟังกันในครั้งนี้ ทุกท่านที่ฟังกันจบแล้วก็คงอาจจะสงสัยว่าทำไมกันนะทำไมทั้งสี่ Warband นี้มันดูอาภัพจัง ทำไมมันบวกกับใครแล้วมันต้องแพ้แล้วถอยออกจากระบบดาวตลอดเลยทั้งสี่ Warband เลย ซึ่งโดยส่วนตัวผมมองว่ามันก็ไม่น่าแปลกเท่าไหร่ในเมื่อพวกเขาเป็น Warband ย่อยๆที่ย่อยออกมาอีก มันเลยทำให้พวกเขานั้นอาจจะไม่ได้มีเนื้อเรื่องที่ประสบความสำเร็จมากนัก หากเทียบกับ Chaos Space Marine Warband อื่นๆ อย่างเช่น Red Corsair Chaos Space Marine Warband ที่มีเนื้อเรื่องยาวเป็นหางว่าว หรือ Crimson Slaughter ที่ผมเคยทำประวัติของพวกเขาไปแล้วก่อนหน้านี้ ไปดูกันได้นะ แต่ก็ดูถูกพวกเขาไม่ได้นะครับ เพราะยังไงพวกเขาก็คือ Chaos Space Marine พวกเขาคือตัวอันตรายของ Imperium เพราะงั้นแฟนๆ Chaos ทั้งหลายไม่ต้องน้อยใจไปนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแจ้งเตือนกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลย ผมต้องขอโทษทุกท่านจริงๆครับ ที่หายไปนานอีกแล้ว ผมขอโทษทุกท่านเท่าไหร่ก็คงไม่พอ และผมต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่ช่อง YouTube ของผมในตอนนี้ ได้มาไกลถึง หนึ่งพัน Subscribe แล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ตัวผมเองที่ไม่มีประสบการณ์การตัดต่อ หรือการเล่าเรื่องให้เคยให้ใครฟังเลยแม้แต่ครั้งเดียว จะสามารถมาได้ไกลถึงขนาดนี้ ผมต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านจริงๆครับ ส่วนในคลิปหน้านั้น จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ทุกท่านเตรียมตัวรอได้เลยครับ เพราะผมจะนำมาเล่าให้ท่านได้ฟังอย่างแน่นอน ถ้างั้น ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สหายทุกท่าน